แล้วเราในวัดคือสนามรบ รบกับใจเราเนี่ยหลายคนคิดว่าเราหนีไปวัดเพื่อไปหาความสุขสงบไม่ใช่จริงๆแล้วในวัดก็ไม่สงบหรอก
เห็นข่าวเรื่องของบิ๊กแล้วก็การเซ็นสัญญาอะไรบางอย่างแล้วก็แบบเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นผมเห็นคุณตัดสินใจจบไปเลยจะได้
ใช่
จบ
เรื่องราวมันคือเป็นอย่างนี้ นี่คือความสัตย์จริงแล้ว คำถามคือเอาบิ๊กแล้วทำไมเวลาแถลงข่าวนู่นพูดไม่ได้นี่พูดไม่ได้ทำไมพูดออกมารูปร่างเป็นอย่างนี้ ก็แน่นอนพูดอย่างนี้นี่เสียงในคลิปให้พูดอย่างนี้ก็ต้องพูดไปตามนี้เพิ่งจะมีรายการเนี่ยพี่ถามตรงๆถึงได้พูดตามความจริงที่เราพูด เพราะเราเหน็ดเหนื่อยจากเรื่องราวบ้าๆบอๆที่ไม่มีใครเข้าใจเราเลยไม่มีใครเข้าใจความจริงของผมนะว่าแบบชีวิตเราเลี้ยงแม่เราก็เหนื่อยมากนะตั้งแต่เด็กอะเราก็รู้สึกว่าการที่เราไปนั่งกินหมูกระทะหรือว่ากินปลาหมึกปิ้งอยู่ก็อีตา คนคนนี้ มันก็โอเคดี
ช่วงที่ผ่านมาหลายคนมองคุณแล้วคิดว่าเฮ้ยบิ๊กแม่งคุยไม่รู้เรื่องติดยาแล้ววันนี้ที่ผมฟังนี่คือมันเป็นหนังคนละม้วนอ่ะ
ผมพูดเสมอน้องๆชอบถามเวลาทุกข์เขาด่ามึงเป็นแมงสาบปีกมันงอกไหมไม่หรอกตัวมึงยังเป็นคนเหมือนเดิม คนเราจะเป็นสิ่งใดเนื่องจากเหตุที่เราทำไว้แล้วเราก็รับผลของสิ่งสิ่งนั้นส่วนคำพูดคนเนี่ย ก็พูดก็พูดไปมันก็ลมอะ
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ Woody และทีมงาน Woody World ขอกำลังใจหน่อยนะครับเพียงแค่กดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเวลาเรามีคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้รับรู้กันนะครับกดเลยครับกดสิครับกดยังครับกดหน่อยนะกดยังอ่ะ please กดนะครับ Woody FM ใน EP นี้นะครับอยากจะบอกว่าเราจะได้มีโอกาสคุยกับผู้ชายที่คนคุ้นเคยเขารับมาทุกบทบาทแล้ว ในวงการบันเทิงแต่สิ่งที่มหัศจรรย์ยิ่งกว่าคือเมื่อได้รู้จักกับเขาเนี่ยคุณจะร้องว้าวเป็นคนที่ ครอบคลุมหลายวงการมาก อยู่ได้ยาวนานมากในวงการนี้เปรียบเสมือนเพชรเพชรหนึ่ง บางคนบอกว่าเอ๊ะตอนนี้เขาทำอะไรยังไงแต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยอย่างเป็นทางการแบบครั้งแรกจริงๆเพราะไม่ได้เจอกันนานมากนะครับนั่นก็คือบิ๊ก ทองภูมินั่นเองครับชีวิตเป็นยังไงบ้างที่เราไม่ได้เจอกัน
อยู่ในกฎอยู่ในระเบียบตลอดเวลา แล้วก็การปฏิบัติตัวของเราในการตื่นเช้ายันหลับก็ยังคงเป็นอยู่ตามนั้นก่อนหน้านั้นที่เรายังอยู่คือยังอยู่ในบริษัทเนี่ยอยู่ในค่าย เพราะฉะนั้นการปฏิบัติตัวเนี่ยก็จะเป็นไปตามกฎตามระเบียบ ตื่นเช้ามา เราก็ต้องทำข้อวัดวินัยของเราในการออกกำลังกายเตรียมร่างกายให้พร้อมนั่งอ่านสคริปต์อ่านบททุกวันเข้าการแสดงทุกวันตลอด20ปีก็ไม่มีวันหยุดไม่เคยหยุดกับเขาไม่เคยไปเที่ยวไม่เคยไปไหน
แล้วมีความสุขไหมในโลกนั้น
มีความสุข <laughs> ทุกข์มาก
ทำไมมันถึงยังทำต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา
มันทำเพราะว่าเรายังมีสัญญาไงก็เรายังมีผู้ใหญ่ที่เรายังต้องเคารพรักษาในตามข้อปฏิบัติของตามองค์กรเราเหล่านั้น นี่เพิ่งหมดสัญญาเนี่ย
หืม
เพิ่งหมดสัญญา
คุณเซ็นกี่ปีเนี่ยหรือว่าต่อไปเรื่อย
เรื่อยๆจนทั้งหมดในชีวิตของการอยู่บริษัททั้งหมด20ปีเต็มมีสัญญาหมด4ฉบับ2บริษัทด้วยกัน
ๆคิดว่าน่าจะเป็นคนที่เซ็นนานที่สุดเท่าที่ผมเคยฟังมา
ไม่รู้แต่ว่าเราอยู่ในระบบ20ปีคือเหมือนเป็นทหารอยู่ในกรม20ปีอะแต่ว่าตอนนี้มาเหมือนเป็นทหารพราน
ใช่ อืม
หารับจ้าง ใช่
เป็นทหารพรานมานานแล้วยัง
เป็นทหารพรานประมาณ2ปีปี 2ปี
เออ อ่ะ2 ปีที่ผ่านมา
บวชเลยตัดสินใจพอหลังจากที่เคลียร์เสร็จทุกอย่างนะบวช แล้วก็จริงๆอะช่วงรอยต่อเนี่ยมันก็จะมีแบบเรื่องชีวิตที่มัน มีการเปลี่ยนแปลงจากระบบเนี่ย คือเขาเรียกว่าจากหมาบ้านเป็นหมาป่านะ
อืม
หมาบ้านถึงเวลาเราก็จะมีอาหารใช่ไหมแต่หมาป่าถึงเวลาเราไม่รู้เลยว่าตรงนี้คือป่าตรงนี้คือแสงแดดตรงนี้คืองูตรงนี้คืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราก็ออกมา ใช่แต่ว่า
มันพอมันอยู่ในกรงแล้วมัน โดนแบบดูแลอย่างดีอะไรเงี้ยมันก็อาจจะคุ้นเคยเนาะแต่พอออกมาแล้วต้องหากินเองต้องจัดการเอง มันต้องเจออะไรบ้าง
แต่มันมีความสุข
อืม
ถามว่ามันเจออะไรบ้างมันก็เจอเรื่องเงิน ที่เราไม่ได้เจอเรื่องผลประโยชน์ที่เราจะต้องยอมหรือว่าปัญหาที่เราไม่ได้สร้างอ่ะ
อืม อืม
เราต้องรับเพื่อให้มันจบไป
อืม
ปัญหาเรื่องต่างๆในการรับความรับผิดชอบอะไรต่างๆซึ่งก็โอเคก็ดีเหมือนกันนะถ้าถามผมว่าดีหรือเรื่องเนี่ยอย่างเรื่องเงินไปเมื่อวานก็ไม่ได้จากสมมติ
อืม
200,000 ได้ 20,000 เงี้ยจาก 100,000 150,000 ได้ 10,000 เงี้ย
อืม
ไปถึงงานแล้วบอกไม่มีอย่างเงี้ยมันก็จะมีเรื่องนี้
ทำไมเราเจอเรื่องนี้ เยอะ
แต่จริงๆเรื่องนี้เจอตั้งแต่เด็กแล้วนะ ก็เฉยๆ
ที่แบบสัญญาว่าเลขตัวเลขหนึ่งแต่ว่าเลขอีกเลขหนึ่ง
เป็นอย่างเงี้ยแหละนี่ธรรมชาติของชีวิตเรา
เป็นธรรมชาติชีวิต
ผมว่าธรรมชาติของไม่ใช่แค่เราคนเดียวด้วยผมว่าคนที่เป็นแบบนี้เยอะแต่ว่าเขาไม่ได้มีจุดที่เขาออกมาพูดได้
แล้วเรามีตัวกลางไหมมีผู้จัดการมี
เราไม่มีสบายใจสบายใจกว่า เพราะมันมีเนี่ยมันถึงมีปัญหา
ไม่มีตัวกลางน่าจะจบกว่า
จบกว่าแล้วก็เงินมันก็จะไม่มีปัญหาแล้วก็การดูแลเหมือนยิ่ง
อืม
บริวารหรือว่าผู้คนเยอะปัญหาเยอะความรับผิดชอบเยอะ
อืม
ต้นทุนในการจ่ายเราเป็นลูกพี่เราก็ต้องจ่าย
อืม
เยอะแต่ว่าปริมาณงานเท่าเดิม
อืม
ซึ่งจริงๆตามทฤษฎีมันมีเรื่องขององค์กรแต่ละองค์กรไม่เหมือนกัน
อืม
ซึ่งองค์กรที่มันจะเข้ากับตัวเรา โดยเราเนี่ยเราโอเค
อืม
แล้วเราก็ไม่ได้เป็นคนโลภที่จะ อยากได้อะไรมากมายเราสามารถตัดสินใจได้ด้วยของตัวเอง
มีเรื่องเมื่อไม่นานมานี้ที่มัน เราก็ไม่ได้ติดตามข่าวบันเทิงมากนะ แต่พอเห็นข่าวเรื่องของบิ๊กแล้วก็การเซ็นสัญญาอะไรบางอย่างแล้วก็แบบเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นแต่มันก็จบแล้วล่ะ แต่ว่าเล่าได้ไหมว่า
ได้
เวลามันเข้าใจผิดเนี่ยมันเราต้องมานั่งอธิบายให้คนฟังเนี่ย เราว่าบางทีมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะผมเห็นคุณตัดสินใจจบไปเลยจะได้
อ๋อใช่
จบ แล้วเล่าให้ฟังสิว่าทำไมถึงตัดสินใจตอนนั้น ให้
จริงๆจริงๆเรื่องราวไม่มีอะไรดูดีจริงๆแล้วคนจัดการเราเนี่ยสมัยก่อนเป็นค่ายถูกปะ
อืม
คราวนี้มีคนเรียกเราไปทำงาน เราบอกเราไม่ทำ
อืม
เพราะปกติเราได้ค่าตัวสมมติ 60,000 บาท
อืม
50,000 บาท เรียกให้เราไป 30,000 บาทเราบอกเราไม่ไป
อืม
บอกเราไม่ไปโทรมาบอกขอไปหน่อยได้ไหมจ้างให้เราไปเล่นละคร โดยมีคนติดต่อซึ่งคนนี้ไม่ได้เป็นผู้จัดการเรา เราก็บอกว่าเราคงเล่นให้ไม่ได้ว่ะเพราะว่าถ้ามันเป็นละครพีเรียดเนี่ยไหนจะซ้อมมาซ้อมมวยค่าเตรียมตัวเราไม่เหมือนนักแสดงคนอื่นเนี่ยเพราะว่าเราต้องเตรียมพร้อมเราต้องลงไปดูพื้นที่เราจะไปดูก่อนเป็นเดือนนะว่าถ่ายตรงไหน โรงแรมเราต้องนอนตรงไหนเราจ่ายเองหมดนะ สมมติถ่าย location เนี้ยเราต้องนอนตรงนี้ เพราะว่าผมจะใช้เวลาไม่เกิน10นาทีในการถึง location เพราะว่าผมจะประหยัดแรงถ้าขับรถไปเนี่ยจะเหนื่อยแล้ววันนั้นพลังงานเล่นดราม่าจะไม่มีแรง2เรื่องนี้ต้องใช้ม้าไหมใช้ปืนใช้มีด เราต้องดูว่าใช้อาจารย์อะไรมาเลยเป็นนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติผมไปเรียนนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติเลยนะใช้เงินตัวเองนะเงินละครแต่ละเรื่องไม่เหลือหรอกถึงเวลาเราก็จะไปนั่งดูอะไรเงี้ยเราบอกไม่พอสำหรับเรา เราขอไม่เล่นดีกว่าเฮ้ยขอเขามาแล้วบิ๊กคนตัวกลางเนี่ยบอกบิ๊ก ต้องเล่นไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปด้วยเอาคนอีก2คนไปดูแล อย่างน้อยแต่งหน้าทำผมอีกคนคอย support ก็ยังดีแต่เงินได้น้อยไม่เป็นไร เดี๋ยวไปให้ก็ได้ ไปถึงปุ๊บอีก2คนนี้หายไปเลยไม่มีคนเลย แล้วเงินก็เป็นอย่างนั้นนะ เราก็เอาชิบหายเลย
อืม
ทำไงล่ะทีเนี้ยกูโดนอีกแล้ว
อืม
ก็เลยเฉย ก็คิดว่าเดินต่อจนจบไม่เป็นไรเรื่องนี้ถือว่าทำทิ้งเลย หมายว่าได้เงินเท่าไหร่ก็มาลงทุนเพราะว่าค่ามาเดือนละ 40,000 เราจ่ายไปแล้วนะทุกเดือนค่ามวยค่าอะไรเพราะว่า หุ่น body เล่นเป็นกษัตริย์สมัยโบราณ
อืม
body มันก็ต้องเป๊ะ
อืม
ไหนคำเคิมก็ต้องเป๊ะผมเพิ่มหน้าเนอร์อะไรเงี้ยเราก็ต้องดูแลตัวเองขั้นสุด เสร็จปุ๊บบังเอิญ ช่วงเวลานั้นไอ้เรื่องนี้มันก็เลื่อนเรามา 3-4 รอบแล้ว เลื่อนถ่ายอะ ทำให้งานที่มีต่อๆเนี่ยมันพับพังพินาศไปหมด
อืม
จากการเลื่อนเนี่ย พอพังพินาศเสร็จเราก็ชิบหายมันทับกันหมด เราก็ไม่เป็นไร และพอมันเลื่อนมาถึง time period เนี่ยไอ้งานที่จะมี time period เนี่ยมันก็จะเอาตัวเราถูกไหม บังเอิญเป็นผู้ใหญ่ ในวงการเรานามสกุลดังระดับประเทศเลย
อืม
ความรวยติดอันดับโลกเลยผู้ใหญ่เนี่ยโทรมาคุยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราเคลียร์เองเงินแค่นี้ไม่มีปัญหาไปทำงานระดับชาติกับเรา
อืม
ก็จบวิศวะจุฬาเขาบอกว่า เราต้องการคนที่แบบทำงานด้านนี้ได้จริงๆเขาบอกว่ามี ตำราแผนอันนี้มาเรานั่งอ่านแป๊บเดียวเราก็ตอบใช่ไหมล่ะก็ดูมันก็ไม่ได้ยากสำหรับเรา
อืม
เอาไปทำงานกับเราเอาเราไปคุยกับ โอ้ รัฐบาลอะไรจริงจังเลยทองภูมิเนี่ยต่อให้ไม่มีเงินเราทำให้อยู่แล้วถ้าเป็นงานของส่วนรวมเรายินดีทั้งหมด ขอให้จัดการให้เราแล้วกันบอกว่าเดี๋ยวเราจัดการให้ยังไงก็ได้ ก็โทรไปคุยกับผู้ใหญ่ฝ่ายละคร โทรไปเสร็จปุ๊บเรียบร้อยเขาบอกเขาเคลียร์หมดแล้ว ก็ตอนนั้นมีงานแฟชั่นโชว์งาน ELLE นะงาน ELLE Fashion Week ของประเทศเราก็ต้องไปเดิน งานจากต่างประเทศเราก็ต้องไปหนังฝรั่งก็มีเอเชียทองภูมิก็ไปหมดอะ ถึงเวลายกแผ่นหมดเลย เขาก็ยอมลงหมดเหลือคนนี้คนเดียว
อืม อืม
เขาไม่ยอม เขาบอกเขาไม่ยอมเพราะเขาเสียหาย
อืม
ปรากฏว่าเขาคุยอะไรไม่รู้โผล่มาอีกเดือนหนึ่งแม่งมีหมายฟ้องโผล่มา
อืม
ที่บ้าน เราก็บอกยังไงเขาบอกเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจัดการผ่านไปไอ้นี่ก็เสียหายไม่มีตังค์ไอ้นี่สุดท้ายมาเปิดความจริงก็ไม่มีตังค์
อืม
ถึงวันไปที่ศาลสุดท้ายเขาเจรจานะฝั่งนี้ก็ไปคุยฝั่งนี้ก็ไปคุย ผู้พิพากษาเดินมาบอกบิ๊กคือคนที่มีศักยภาพสูงสุดแล้วล่ะ ในการที่จะแก้ปัญหานี้ก็ต้องเป็นบิ๊กอะเพราะว่าทุกคนไม่สามารถทำได้
อืม
ผมบอกโอเคเพื่อประชาชนนี่ก็ประชาชนนี่ประชาชนศาลก็ประชาชน เรายินดีในการเป็นของประชาชน เราเคลียร์เลยมีเท่าไหร่เราขอ จ่ายเงินเองจะได้จบไปทั้งที่เราไม่ต้องจ่ายเพราะเราไม่ได้ผิดสัญญาอะไร
อืม อืม
แต่เราเคลียร์เราจบ
ครับ
ซึ่งเราไม่มีเงินด้วย แต่เราบอกว่าเราไม่หนีเราไม่กลัว แล้วเราก็อยากได้อะไรจากเราเอาไปให้หมดถ้าหากเรามีอะไรค้างไว้ก่อนชีวิตที่เราจะสิ้นสุดลงลมหายใจเรายินดีสละทิ้งทั้งหมด เราก็เลยบอกว่าเราจัดการเอง นี่คือความสัตย์จริงอย่างหนึ่งซึ่งจริงแล้วเป็นเรื่องเป็นราวก็เป็นเรื่องเป็นราวมันก็มีกระแสคนด่าคนไม่ด่าก็ธรรมชาติ
อืม
เราไม่ได้มีความเจ็บปวดเพราะความจริงของเราคืออะไรเราก็รู้อยู่ในใจ ก็เลยเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็ทุกวันนี้ถามว่ามันจบไหมก็จบด้วยการที่เราเลือก
อืม
แต่ว่าณตอนนี้สัญญาการเดินเรื่องการจ่ายเงินยังไม่ถึง
อืม
แต่เราก็มีสปิริตด้วยการที่สัญญาอีก1ปีเราต้องจ่ายเงินใช่ไหม ยังไม่ถึงเราก็ให้แล้ว
อืม
เรามี 1,000 เราก็จะให้200เรามี500เราก็จะให้แบบ100 200เท่าไหร่ก็ได้เพื่อที่เราจะได้มีการดำรงชีวิต
อืม
เรื่องราวมันคือเป็นอย่างนี้
อืม
นี่คือความสัตย์จริงแล้ว คำถามคือเอาบิ๊กแล้วทำไมเวลาแถลงข่าวนู่นพูดไม่ได้นี่พูดไม่ได้ทำไมพูดออกมารูปร่างเป็นอย่างนี้ ก็แน่นอนพูดอย่างนี้นี่เสียงคิดเสียงคลิปให้พูดอย่างนี้ก็ต้องพูดไปตามนี้มาอันนี้ก็ต้องให้พูดไปตามนี้มานี่เพิ่งจะมีรายการเนี่ยพี่ถามตรงๆถึงได้พูดตามความจริงที่เราพูด
อืม อืม
ไม่มีที่เหลือมันก็คือการแสดงมันคือสคริปต์มันคือบทบาทมันคือโชว์มันคือเรื่องแบบนั้น
ตอนบวชเรียนบวชอยู่นานไหม
นานก็บวชจริงๆอะบวชไปเรื่อยๆตอนแรกนั่งอยู่ดีๆก็เดินเข้าไปแล้วก็ โกนผมอาจารย์ถามบอกบวชไหมบวช ก็โกนเดี๋ยวนั้นเลยพ่อแม่ไม่รู้เลย
อืม
ก็เรียกบอกแม่จะโกนผมแล้วมาอาจารย์ถามแม่ติดไหมพี่สาวติดไหมไม่ติดก็โกนก็อยู่ไปเรื่อยกะว่าอยู่ไปเรื่อยนะ อยู่ไปเรื่อยก็อยู่ไปแต่บังเอิญว่าทาง CP เนี่ยเขาให้เราเป็น brand ambassador เรื่องการเรียนมาเรียนปริญญาโทเขาให้ทุนไว้ เราก็เลยไปเรียน เขาก็เลยเรียกขอให้เราออกแล้วก็หลายคนก็ขอให้เราออกอาจารย์ก็ไม่ปล่อยให้ออกเพราะว่ามีก็อยากให้เราทำงานให้พระศาสนาต่อไปเช่น รุ่นต่อไปก็ต้องเป็นคนนำสวดขานนาคอย่างเงี้ย
อืม
พอพระบวชก็ต้องบอกขานนาคก็ต้องเป็นคนสอนอะไรเงี้ยเรื่องข้อวัดงานในวัดก็เยอะแยะอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่า ก็อยู่แล้วก็อาจารย์ก็พาไปวัดเวฬุวันก็ไปอยู่ที่กาญจนบุรี1วันพาไปเที่ยว
อืม
เพื่อไปดูว่าเป็นไงเราก็โอ้นี่คือสถานที่ที่เราคงจะต้องอยู่สินะ มันคือสนามรบละ แล้วเราในวัดคือสนามรบ รบกับใจเราเนี่ย เพราะว่าหลายคนคิดว่าเราหนีไปวัดเพื่อไปหาความสุขสงบไม่ใช่ จริงๆแล้วความสุขสงบในวัดก็ไม่สงบหรอกจริงๆแล้วข้างนอกข้างในในวัด มันจะเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างเข้มแข็ง มันจะเจอเรื่องที่ค่อนข้างโหดร้ายทารุณมากกว่าอยู่ข้างนอกเป็นร้อยเป็นพันเท่าที่เราจะต้องอดหลับอดนอนแล้วมีหน้าที่ต้องทำมากมายในแต่ละวันเอาชีวิตแทบไม่รอดเราต้องผ่านมาให้ได้
ใจชอบไหม
เฉยๆ
ทำไมถึงอยู่ได้นาน
ก็อยู่ได้มันก็เหมือนอยู่ข้างนอกไม่ต่างกัน
อืม
มันคือข้อวัดมันคือข้อปฏิบัติก็เหมือนอยู่ข้างนอกการเป็นดาราก็ทำอะไรบ้างตื่นเช้ามาอ่านบททุกวัน
อืม
อ่านบทซ้อมมีระเบียบวินัย ในการดูแลตัวเองควบคุมการกิน
อืม
ทำบทให้ได้ทำทุกอย่างตามนั้น
แล้วสิ่งที่ได้ โดยเฉพาะการปฏิบัติในการเป็นพระที่วัดคุณเนี่ยมันมาทุกช่วงเลยไหม จากทุกๆเรื่องที่คุณทำไหม
จริงๆทุกอย่างนั้นเป็นตัวขัดเกลาตัวเรา
อืม
ร่างกายและจิตใจตัวเรามันเป็นข้อวัดที่ทำแล้ว มันจะขัดเกลาจิตใจของเรา
อืม
ลงไปในทุกๆอย่างเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะมีระบบ ระเบียบ อย่างเป๊ะๆที่เราจะต้องทำแล้วมีทุกอย่างมีเหตุผลไม่ใช่เรื่องงมงาย
อืม
ก็จะมีบอกเลยว่าทำอะไรข้อวัดเป็นอะไรยังไง
อืม
การกวาดต้องกวาดจากตรงไหนต้องทำอะไรยังไงอะไรเงี้ย
อืม คือดูจากแนวทางพลังงานแล้วผมคิดว่าอีกไม่นานละคุณก็คงจะไปจบที่นั่น
ไม่ต้องอีกไม่นานหรอกเราจบเราก็จบข้างนอกได้
อืม
ความจิตใจสงบขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้เลือกสีชุดมันไม่เลือกสีผมแล้วก็ไม่เลือกร่าง
อืม
ร่างเป็นแค่กายหยาบอยู่ข้างนอกเท่านั้นเองความสงบเนี่ยมันอยู่ที่ไหนมันก็สงบเหยียบอยู่ตรงนี้หรือเหยียบอยู่ตรงไหนมันก็คือเหมือนกัน
อืม ที่ผ่านมาการแสดงก็เลือกรับเพราะว่า เป็นอิสระแล้วณตอนนี้ถูกไหม
ใช่แต่แต่ก่อนอะรับหมด
ทุกอย่างเล่นมาหมดแล้ว
ครบ
ทุกบท
ครบ ทุกภูมิกับครบทุกรายการครบเหลือ Woody Talk เนี่ยอันสุดท้ายผมสามารถตายได้ละ <laughs>
ไปมาหมดเรียบร้อยทุกอย่าง
แล้วก็ทุกบริษัทแล้วก็ครบหมดแล้วหนังหนึ่งทุกค่ายจะข้ามไปไหน
อืม
GDH ฝั่ง RS ละครเอาทุกช่อง
อืม
ครบทุกบทเอาอะไรพระเอกพระรองพระร้ายพระซ้ายพระขวาตัวประกอบ เล่นหมดทุกอย่างเป็นโรคบ้าเป็นวินมอไซค์เป็นผีเป็นปีศาจเล่น4 character ในเรื่องเดียว5 character เรื่องเดียวเรื่องเดียวเล่นหมดแล้วตัวรองช่อง3ช่อง7ตัวนี้เป็นตัวร้ายคนนี้อาชีพเล่นหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้วจะวายเวยเราเล่นมาตั้งนานก่อนที่มันจะเป็นวายแล้ว
อืม
ไม่เหลืออะไรที่เราจะต้องทำอีกต่อไปสำหรับบันเทิง
และอะไรต่อไปล่ะสำหรับชีวิตของบิ๊ก ทองภูมิ
ไม่มี เพราะทุกอย่างเราไม่รู้อะไรจะเกิดก็เกิดไปเพราะว่าเราทำหมดแล้วนี่
10 กว่าปีที่ผ่านมาเรื่องหัวใจเป็นไงบ้าง
สงบร่มเย็นทำแต่งานไม่มีเพิ่งจะมามีตอนไหนรู้ไหม
มีแฟนไหม ตอนไหน
ตอนที่มีเรื่องอันเนี้ยแล้วพี่รู้ไหมผมทำไงรู้ไหมผมปัด Instagram เลยนะ ผมตลกพี่นะพี่บอกผมบอกว่าไม่มีใครไลค์ Instagram มีแต่คุณไลค์นะผมซัดทุกวันเลย ผมก็บ้าน่ะผมอยากทำเลยคือผมก็ทำเนื้อออกไหม
ไลฟ์ทุกวันบิ๊กทองภูมิเนี่ย
ก็แก้เบื่อแก้เซ็งก็ถอดเสื้อคุยเหมือนอยู่บ้านอ่ะสบายสบายปัด Instagram ไปเจอฝรั่งคนหนึ่ง ก็คุยฝรั่งบอกว่ากูมาไทยแบบเดียววะเราก็ไม่ได้จีบนะเราบอกว่าเบื่อดีไม่รู้จักว่าเราเป็นดาราเลยนะแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นแฟนนะ เสร็จเราก็เลยคุยกับเขา ไปกินข้าวกันไหม ไป ก็ กินอะไรชอบกินอะไรหมูกระทะกูก็ชอบกินหมูกระทะก็นั่งกินหมูกระทะก็นั่งคุยพอเราเหน็ดเหนื่อยจากเรื่องราวบ้าๆบอๆที่ไม่มีใครเข้าใจเราเลยเหมือนที่พี่ดีถามผมเนี่ย
อืม อืม
คือไม่มีใครเข้าใจความจริงของผมนะว่าแบบชีวิตเราเลี้ยงแม่เราก็เหนื่อยมากนะตั้งแต่เด็กอะ แล้วเราก็มีเรื่องราวเนี้ยก็อะไรของมึงวะที่บ้านก็หัวใจจะระเบิดนะ
อืม
คนแก่ เราก็รู้สึกว่าการที่เราไปนั่งกินหมูกระทะหรือว่ากินปลาหมึกปิ้งอยู่กับอีตา คนคนนี้
อืม
มันก็โอเคดี
แล้ว
ก็เลยไป หาบ่อยๆเราไปอยู่ประมาณเดือนหนึ่ง
อืม เออ
เรารู้สึกว่าดีเรารู้สึกว่าที่ชีวิตเราต้องการแค่นี้เราก็โอเค
อืม
แล้วเขาก็ไม่อยากกลับ อเมริกาเขาอยากอยู่เมืองไทย
อืม
เป็นคนอเมริกาที่รักเมืองไทย
อืม
ก็บอกเป็นแฟนกับเราไหม ผมก็เป็นแฟนกับเราไหมบอกได้เราเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคก็ไม่มีปัญหานะแป๊บเดียวสุดท้ายเขา มาอยู่กับเราเราก็ไม่มีงานสิเพราะข่าวเขิอะไรก็ออกใช่ไหมไม่มีกิน
อืม
เราก็ไม่มีกินเลยพอไม่มีกินก็หันไปอยู่ไอไม่มีตังค์อยู่ต้องกลับแล้ว ก็เลยบอกว่าไม่ได้ดิยังไงไอก็จะอยู่กับอยู่หาทางออก
อ๋อเหรอ
เราก็เลยบอกเอางี้ไหมเดี๋ยวไอบวชเป็นพระบิณฑบาตตักมาอยู่กินข้าววัดเลยเพราะเงินหมดแล้ว ใจถึงใจเรามันก็ถึงนะ
อืม
พอบวชตักมาแล้วก็กินอยู่ได้3 วันเนี่ยแม่โทรตามมาคุยสุดท้ายก็ต้องกลับไปใช้เป็นไฮโซอยู่ที่อเมริกาเจ้าของโรงแรมเจ้าของ อะไรเงี้ย บ้านก็มีตังค์ก็กลับไปก็โอเค แล้วก็อยู่
เออ
สุดท้ายเราก็ไม่เป็นไรเราก็เป็นพระไปก็ไป
อันนี้คือก่อนบวช
ก่อนบวช
ตัดภาพมาที่ช่วงที่ผ่านมาหลายคนมองคุณแล้วคิดว่าเฮ้ยบิ๊กแม่งคุยไม่รู้เรื่องติดยาแล้ววันนี้ที่ผมฟังนี่คือ มันเป็นหนังคนละม้วนอ่ะคุณเคยได้ยินไหม
เคยได้ยินก็มันก็เป็นแค่คำพูดนะ
ก็เข้าใจแล้วเรามองมันยังไงที่เป็นธรรมะว่ามันก็เป็นแค่คำพูด
ก็เป็น
ก่อนหน้านั้น มันคิดว่าทำไมเขาถึงพูดอย่างนี้วะ
ไม่คิด
ไม่คิดเลย
ไม่คิด ไม่ต่างจากรถวิ่งทำไมรถมันถึงวิ่งคิดทำไม
อืม
ไฟมันสว่างมันเรื่องของไฟไม่เกี่ยวกับเรา
อืม
เรื่องของคนพูด บอกเราผมพูดเสมอน้องๆชอบถามเวลาทุกข์
อืม
เขาด่ามึงเป็นแมงสาบปีกมันงอกไหม
อืม
ตัวมึงหดลงไหมแล้วบินลงไปมึงต้องลงไปท่อน้ำไหมไม่หรอกตัวมึงยังเป็นคนเหมือนเดิม
อืม
คนเราจะเป็นสิ่งใดเนื่องจากเหตุที่เราทำไว้แล้วเราก็รับผลของสิ่งนั้น
อืม
มันไม่มีทางเท่านั้นเอง ส่วนคำพูดคนเนี่ย ก็พูดก็พูดไปมันก็ลมว่ะ
อืม อืม
มันก็เกิดจากการเส้นเสียงมันเปล่งเสียงออกมา
อืม
มีพลังงานก็ไปแปลความหมายสมองก็เปลี่ยนนั้น
อืม
ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนกว่านั้นแต่เราจำเป็นต้องใช้อิสมมุติเหล่านี้เพื่อมาคุยเพื่อให้เข้าใจกันเท่านั้นเอง
อืมอืม มันมีคลิปที่เราเห็นใน TikTok กับคุณหมออ้นได้ไป featuring กันยังไงอยากรู้
ไม่จริงๆเรื่องราวตอนแรกอะผมเป็นคนตา มองไม่เห็น ตาผมมันปืออย่างงี้ ผมก็เลยโทรไป ผมก็ไปหาดูดิประเทศสยามประเทศเนี่ยมีใครที่เก่งๆบ้างเพราะจริงๆคนไทยที่เก่งเนี่ยเยอะนะ
อืม
คือคนไทยที่เก่งเยอะแต่ว่าคนเราไม่รู้ชอบแบบว่าไปหาที่อื่น เราก็ไปดูมันก็มีหมอคนชื่อดังเนี่ยเยอะมากเลยพอเราดูเสร็จเราก็เอา คนที่จะทำลูกตาเราเนี่ยได้เพราะตาเราแบบ
ตาปลือเหรอ
ตาปือแล้วเราลืมเรามองไม่เห็นเพราะเราแก่ พอเราแก่แล้วมันไม่เป็นชั้นก็ไปดูเสร็จปุ๊บคือบางที่มันดี
อืม
แต่มันไม่ได้ครบองค์ประชุมมัน
อืม
สถานที่มันนะวันที่พักฟื้นล่ะหลังจากนั้น
อืม
ตามอาการยามันล่ะแต่ที่เนี่ยมันเหมือนครบเครื่อง เราก็เลยโทรไปเราบอกเราจะทำอันนี้ท้ายไปเจอพอเจอเสร็จก็เจอหมออ้นหมออ้นเดินมาก็สาดก่อนเลยหมออ้นมันก็คนก็โผงผางนะ
อืม
เฮ้ยตาไอ้บิ๊กมึงต้องทำนี่นี่นี่มึงดูนี่นี่อย่างงี้เห็นไหม
อืม
ผมบอกไป ตาเนี่ยกูเห็นด้วยจมูกกูไม่เห็นด้วยนี่คุยกันอย่างเงี้ยนะ
อืมอืมอืม
จมูกกูว่ากูไม่ต้องทำไอ้บิ๊กมึงดูนี่นะเว้ยพอมึงอย่างงี้กูเห็นด้วย ก็เลยจับมือกันว่ามันแน่ว่ะ
อืม
ก็เลยสรุปลองทำกันดู ก็ยืนให้ทำตานะพอทำเสร็จวันถัดไปก็ถ่ายละครเลย
ฮะ เข้ากองได้เลย
วันถัดไปนี่ไอรายการ อาจารย์เท่งเนี่ยไปเลย
เออ
ทำวันเนี้ยพรุ่งนี้ไปเลยผมไม่ทำปุ๊บเข้าเซตทำได้แล้ว
ผมเข้าใจว่ามันต้องมีเวลาพักฟื้นอาทิตย์นึง
วันถัดก็เราก็มีอย่างนั้นนะพอวันถัดไปป้างนี่ไปเจอเจนนี่เนี่ยไปรายการ
เออ
ไปอีกทำงานเลยไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลย เสร็จปุ๊บถึงเวลาผมว่าตามันเริ่มโอเคได้คิวจมูกเขาคุยเรื่องจมูกว่าจมูกผมจะไปทำทำไมกูมีดีอยู่แล้ว
อืม อืม
ก็ด่าจมูกมึงอะดีอยู่แล้วอีแท่งเนี่ยก็แท่งเดิม
อืม
แต่อีปลายเขาบอกว่าให้ทำตรงปลาย
อืม
ปลายเพื่ออันนี้เว้ยบิ๊กคนมันชอบเราก็ดูไม่เป็นนะว่าคนมันชอบไม่ชอบก็เลยมึงเชื่อกูมึงเชื่อกู
อืม
ผมบอกกูคิดตีนไก่หน้าผากมาเป็นเดือนแล้วนะหมออ้นมึงยังไงเนี่ย บอกทำ บอกอ่ะกูเชื่อมึงแล้วกันมึงเป็นหมอกูไม่ได้เป็นหมอกูไม่รู้เรื่องมึงเชื่อกูวะ
อืม
มาทำ
พูดถึงหน้าของคุณเนี่ยผมจะบอกเลยนะว่าผมให้ผ่าน เพราะว่าที่เขาบอกว่าคุณไปทำหน้ามาแล้วผมก็หน้ามันจะยังไงวะ
ถูก
ไม่ได้รู้สึกว่าทำ
เราต้องการสิ่งนั้นเราเลยไปหาหมออ้น
ไม่ได้รู้สึกว่าทำแล้วพอรู้ว่าเป็นหมออ้น IDL แล้วรู้สึก มวยถูกคู่ เพราะหมอแกแบบ
คนบ้าคนบ้ามาเจอกัน
หมอแกบ้าจริงแล้วแกรู้จริงด้วย แล้วแกมั่นเราจะเลือกหมอที่มั่นใจ
ใช่
แล้ว
ถูก
แกมั่นใจแกมั่นสุดๆเหมือนกับว่าแกรู้ว่าแกทำอะไรอยู่
ใช่ก็ด่ากันได้
เออ
<laughs> พอด่าเสร็จปุ๊บบิ๊กมึงเรื่องราวเป็นอย่างงี้ผมฟังถูกของมึงไปทำ
อืม
ก็ยอม บางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่ทำเทคนิคนี้เทคนิคนั้นจริงๆไม่เกี่ยวนะหมอเรียนหลายเทคนิคเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อให้รู้ว่าหน้าคนนี้ต้องใช้เทคนิคอะไร
อืม
คนนี้ถึงจะใช้อีกเทคนิคหนึ่งแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเพราะหน้าของคนไม่เหมือนกันจะมาใช้เทคนิคเดียวกันมันไม่ได้
ความรู้สึกเราเป็นยังไงกับคอมเมนต์ที่บางทีคนอาจจะว่าเราดู ก้าวร้าว
เราก็เป็นคนอย่างเงี้ยเราชายล้วนอะเราก็คุยนี่ทุกวันนี้ไป
อืม อืม
IDL อ้าวพวกมึงว่าไงฮะแต่จริงๆอ่ะจะคุยกับพี่วู้ดดี้ก็จะว่าอ่ะไงสบายดีไหมเนี่ยเฮ้แต่คงอาจจะไม่ได้เรียกมึงขนาดนั้นเพราะว่าเรา
อืม เออ เออ
คือด้วย character ของคนที่เราคุยด้วยแต่บางทีถ้าใครเจอกันเราบ่อยๆอ่ะเราคุยมึงว่าไงเนี่ยฮะ
เออ อืม
มันก็เป็นอย่างนั้นแล้วเราก็คุยอย่างเงี้ย
อืม
เอาอีกแล้วมึงให้กูทำนี้อีกแล้วมึงยังไม่เลิกเลยฮะ
เออเออเออ
ก็จะพูดอย่างเงี้ยมันก็หัวเราะกัน
เออ
หยอกกันเล่นเนี่ย
ก็เป็นสไตล์เรา
ก็เป็นอย่างเงี้ย
อืม
ก็ที่เขาถามว่ามีข่าวมองว่าเราเป็นคนก้าวร้าวอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ
อืม อืม
คนด่าก็มีหน้าที่ด่าส่วนเราก็เป็นอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราเจอก็ เรียกเราก็คุยอย่างงี้กับทุกคน
อืม
เจอผู้หญิงเราก็คุยอย่างงี้นะ
เออเหรอมึง
มึงมันจะไม่แบบเธอจ๋าเคยเธอจ๋าแล้ว
อ่า เออเออ
จ๋าปุ๊บมันเลี้ยวเข้ามารักเราทีนี้
โอ้แต่พอมึงปุ๊บ
เราก็เลย มึงปุ๊บมันก็จะตลกแต่มันก็รักเราอยู่ดี
อืม เออ เออเออเออเดี๋ยวขอ feedback ทุกคนหน่อยดีกว่าใครได้เห็นหน้าของบิ๊กก่อนหน้านี้กับหน้าใหม่ที่ปรับเปลี่ยนไปนิดนึง รู้สึกยังไงบ้างคอมเมนต์มาหน่อยเดี๋ยวเราจะได้อ่านคอมเมนต์กันนะครับส่วนใครที่สนใจเดี๋ยวเราจะปักในคอมเมนต์เกี่ยวกับ IDL และการอยากจะฝากนิดนึงนะครับบางคนอาจจะไม่ทราบเกี่ยวกับ IDL ก็คือเป็นโรงพยาบาลนะครับศัลยกรรมอย่างแท้จริงนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่ฝั่งธน
สิรินธร
จริงๆเป็นโรงพยาบาลไม่ใช่คลินิกนะครับ IDL Hospital
ใช่ ขอพูดหน่อยได้ไหม
ว่า
IDL จริงๆตอนแรกเนี่ยเราไปอย่างที่อื่นเนี่ยเราว่าเราธรรมดาแต่มาที่เนี่ยหลังจากผ่าตัดเสร็จเนี่ยเขาจะมี
อืม
เหมือนเป็นวิตามินของเขาอะ
อืม
คือเป็นสารสกัดจากธรรมชาติอะไรเงี้ยพอกินเข้าไปปุ๊บหน้าเราจะหายเร็วมากเราเลยทำงานได้รวดเร็วมันชื่อว่า ID Repamate
ดังนั้นพักฟื้นก็จะไม่ต้องเยอะมาก
ไม่เยอะคือเขาให้กินแค่7วันก็หายแต่ผมกินไปอีกวันนึงก็ทำงานได้เลยอันนี้มันเป็นสารมหัศจรรย์มากมันไม่ได้มหัศจรรย์แต่ว่าหมออ้นเป็นคนเนิร์ดมากเข้าใจไหม
อืม
หรือทาหน้าใช้เรตินอลแล้วทาปุ๊บแล้ว แม่งมาปั้งเลยแล้วคือตอนไปถ่ายงานไม่แต่งหน้านะเพิ่งจะมารายการเนี้ยแต่งหน้าทำผมปกติไปเนี่ยไปดูรายการต่างๆทองภูมิไม่เคยแต่งหน้าไม่เคยทำผม
อืม ไม่ต้องแต่งเพราะว่า
ก็หน้าเดิมไปเลยก็ทำมาเป๊ะแล้วแน่จริงสาบาน
และนั่นก็คืออีกข้อดีหนึ่งของการ การทำหน้าก็คือไม่ต้องแต่งหน้าเพราะว่าผิวมันดีอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ อยู่แล้วใช่ไม่ต้องทำอะไรเลยไปดื้อๆงั้นเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขามีโรงพยาบาลกดเรียกข้าวต้มได้24ชั่วโมงอาหารมีเรียงเป็นแบบเหมือนโรงแรมเลยว่าจะเลือกกินอะไรผสมตรงไหนมัน
อืม แล้วส่วนใหญ่คนที่ไปทำกับไอเดียหมอบอกป่ะว่าทำอะไรส่วนใหญ่ตอนนี้นะ
โอ้ตอนนี้มัน overall เลยนะ
เออ
overall จะหน้าจะผมยกคิ้วเรื่องจมูกเรื่องปากตา
อืม
คือไปที่เดียวแล้วเราจบไม่ต้องซีเรียสแต่ละก่อนเนี่ยผมยังต้องเลือกว่าที่เนี่ยเก่งอันนี้เราเลยต้องไปอันนี้อันนี้เก่งอันนี้อันนี้มันรวมคนเก่งมาอยู่ด้วยกัน
อืม
มันก็เลยไม่ต้องคิดอะไร
ทำไมถึงตัดสินใจทำ เพราะว่า10 กว่าปีที่ผ่านมาก็ไม่ได้
โบท็อกซ์เข็มยังไม่จิ้มเลย
เออ
ที่แบบธรรมชาติล้วน
เออ
ออร์แกนิกล้วน
เออ
เพิ่งจะมาอันเนี้ย
ทำไมถึงตัดสินใจ
ก็ไปตีกัน
เพราะตามันตกนั่นคือหนึ่ง
เรารู้สึกว่าตาเราปือ
เออ
ใช่สองคือเราทำเลสิกแล้วก็พอไปคุยเขาก็เลยมานั่งพูดกับเราไงว่าต้องทำอะไรยังไงเราก็คุยด้วยเหตุผลนะพอฟังเสร็จปุ๊บถึงเวลาทำจริงของแน่จริง
อืม
ก็เลยต้องทำพอไปนี่โห
อืม
ลูกค้าที่เป็นคนจีนคนลาวเนี่ยเจอเห็นหน้าเราว้าวโรงพยาบาลรู้จักเราคน
จำได้แล้วคุณมีเคยใส่แว่น
มีใส่แว่นเวลาอยู่บ้านเราไลฟ์เล่นกีตาร์ไง
ใช่แล้วก็ว่าเอ๊ะมันนี่มันมีอะไรขาดขาดไปว่าอ๋อแว่น
ใส่แว่นเพราะสั้น 750ทำเลสิกแล้วคือช่วงนี้เป็นช่วงซ่อมร่างกาย
แต่ทำเลสิกแล้ว เปลี่ ยนชีวิตบ้านเลสิกเนี่ย
โอ้โห
ใช่ไหม
รักหมอเลย
ไม่ต้องหาแว่นอีกต่อไป
ใช่แล้วก็ไม่ต้องเลิกกันที
ลงสระว่ายน้ำก็สบาย
ใช่แต่ยังว่ายไม่ได้ยังทำแบบเดียวแต่ว่ามันดี
จะหน้าโหนกอะไรก็ตาม เราบอกเลยว่า Ideal Hospital ที่เราเคยแวะไปเยี่ยมแล้วนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับหลายๆคนก็เข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับที่ Line ID Line at Ideal Hospital เดี๋ยวขึ้นให้แล้วกันแล้วก็มี call center นะครับ020966696ย้ำอีกครั้ง020966696สามารถโทรไป consult ได้ว่า อยากทำเรื่องนี้โน่นโน้นเรื่องนั้นอะไรเงี้ยหรือว่าอยากทำคุณบิ๊กได้ก็จะเป็นโปรแกรมจมูกแล้วก็ ตากับจมูกเนี่ยทำกับหมออ้นเนี่ย ทั้งหมดเลยไหมบิ๊ก
ไม่ตาเนี่ยทำกับหมอคุกกี้
อืม
ซึ่งความเจ๋งของหมอคุกกี้คือหมอคุกกี้เนี่ยเป็นคนทำให้หมออ้นนะ
เอาเหรอ
หมออ้นก็ตาเขาก็มีปัญหา
เออหมอคุกกี้ทำให้หมออ้น
ผมก็ด่าเขามึงสั่งให้กูทำเนี่ยมึงทำหรือยัง
เออเออ
บอกกูทำแล้ว พอทำกูทำกับมึงนี่แหละเวลาเราคุยเราก็คุยแบบนี้ก็เลยทำหมอคุกกี้คนเดียวกัน
เออ เออ
ก็คิดดูดิเจ้าของโรงพยาบาลเนี่ยเป็นคน ยังทำกับหมอคุกกี้เลย
เออ
หมออ้นยังทำกับหมอคุกกี้
แล้วหมอคุกกี้จะเก่งเรื่อง
ตา
ตา
ก็คือแก้ตาคือมันจะมีหลายเทคนิคคือแต่ละคนไม่เหมือนกันมันจะมีแบบแก้ที่ทำให้จากตาคนแก่เนี่ยที่มองเห็นให้มองเห็นแล้วก็ได้สวยด้วยกับอีกอันหนึ่งคือจากตาที่สมมติเด็กเนี่ยที่มันสวยอยู่แล้วเนี่ยปรับชั้นให้มันสวยให้มัน
อืม อืม
perfect ขึ้นไปมันจะคนละเทคนิคกัน
อืม อืม
แต่จริงๆแล้วทั้งสองคนก็คือทำให้มัน perfect นั่นแหละ
อืม
แต่ว่าชื่ออาจจะเรียกต่างกันเท่านั้นเองแต่คือสรุปคือตาเนี่ยหมอคุกกี้จมูกเนี่ยหมออ้น
อืม อืม
ส่วนเกี่ยวกับเรื่องหน้าทั้งหมดเนี่ยเป็นหมอพลอย
อืมหมอพลอยได้ทำเรื่องของผิวหนัง
ผิวหนังอาจจะเป็นพวกแบบเรื่องผิวเรื่องไอเธอ Ulthera เรื่องอะไรเงี้ยทำให้เราแบบเด็กขึ้นอะไรเงี้ย
เออเออ เออ